เผยเลเซอร์ลับ รักษารูขุมขน เห็นผลชัดเจน หน้าไม่บาง สาเหตุของรูขุมขนกว้างเกิดจาก สอง สาเหตุด้วยกันก็คือ ข้อแรกนะคะก็คือการทำงานของต่อมไขมันที่มากกว่าปกติค่ะ แล้วก็ข้อสองนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผิวหนังจาก Aging process นะคะรวมไปถึง photoaging ต่างๆนะคะ ซึ่งจะทำให้คอลลาเจนรอบรูขุมขนนั้นลดลง ส่งผลให้การบีบรัดตัวของรูขุมขนลดลงค่ะ ซึ่งทางลัดในการรักษารูขุมขนได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วก็คือการรักษาด้วยเลเซอร์นะคะ ซึ่งจะรวดเร็วกว่าวิธีอื่นมากๆเลยนะคะ หลักการก็คือการส่งพลังงานเลเซอร์เนี่ยนะคะ จะต้องไปถึงในชั้น dermis เพื่อกระตุ้น fibroblast ให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพื่อที่จะทำให้คอลลาเจนกลับมาบีบรัดตัวรูขุมขนค่ะ เลเซอร์กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่ม long pulse ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมี pulse duration ที่ยาวนะคะทำให้สามารถส่งพลังงานไปจนถึงชั้น dermis ได้ทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้น dermis ได้ค่ะ และกลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่มเลเซอร์ที่สามารถรักษารูขุมขนได้ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือกลุ่ม Picosecond laser ค่ะ ซึ่งจะมี หนึ่งศูนย์หกสี่ นาโนเมตร แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตรนะคะ ซึ่งหลายคนสงสัยว่า pulse duration ที่สั้นคือ หนึ่ง ต่อล้านล้านวินาทีทำไมจึงรักษารูขุมขนได้ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Picosecond laser นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะกำจัดเม็ดสีแล้วก็ลบรอยสักในชั้น dermis อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่เราใช้ในการรักษารูขุมขนค่ะ ซึ่งเลเซอร์ในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือจะมีหัวพิเศษที่ช่วยในการบีบอัดพลังงานค่ะ เกิดเป็น Photo Mechanical Reaction นะคะ ส่งเป็น Pressure Wave ลงไปที่ชั้น dermis เกิดการกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็จะทำให้ผิวหนาขึ้น รูขุมขนตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวหน้าเด็กขึ้น อีกทั้งริ้วรอยแห่งวัยดูตื้นขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งระหว่างตัว หนึ่งศูนย์หกสี่ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตรนะคะ ตัวไหนสามารถรักษารูขุมขนได้ดีกว่ากัน ต้องบอกเลยว่าทั้งสองคลื่นนี้นะคะ สามารถรักษารูขุมขนได้เหมือนกัน แต่ในเรื่องของการจับกับเม็ดสีนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตรจะตอบโจทย์กว่านะคะ จะทำให้ในเรื่องของหน้าใสขึ้น แล้วก็สามารถลดเม็ดสีได้ด้วยค่ะ ซึ่งหมอก็ได้ใช้ PicoSure มาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็พบว่ารูขุมขนของคนไข้ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ และยังมีงานวิจัยรองรับด้วยว่าการยิง PicoSure ด้วยหัว focus lens array นะคะ สอง ครั้งโดยห่างกันทุก หนึ่ง เดือนนะคะ รูขุมขนดีขึ้นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่ม focus ultrasound นะคะ ที่เราใช้ในการยกกระชับใบหน้าที่เรารู้จักกันดีก็คือกลุ่ม Ulthera นะคะ ตัวนี้ก็คือเราสามารถเลือกหัวที่ใช้ในการยิงไปถึงชั้น Dermo Subcutaneous Junction นะคะ เพื่อช่วยในการกระชับรูขุมขนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการเลือกที่จะรักษารูขุมขนนะคะ เราควรที่จะพิจารณาประโยชน์อื่นที่เราจะได้รับด้วยนะคะ เช่น การรักษาหน้าขาวใสด้วย หรือการต้องการกำจัดเม็ดสี หรือว่าการยกกระชับใบหน้าร่วมด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนนะคะ